สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ ที่นี่ กระทรวงสาธารณสุขนะครับเป็นวันที่สองที่ เพื่อนหมอสุพัฒน์มาปักหลักที่นี่นะครับเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับนายแพทย์สุพัฒน์ สุวรรณกิจนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะที่ เพื่อนหมอสุพัฒน์เชื่อว่าถูก ใบสั่งทางการเมืองนะครับถูกย้ายด้วยความไม่เป็นธรรมนะครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับเป็นวง วงกาแฟนะครับ เป็นวงกาแฟเช้าๆก็เมื่อคืนนอนกันที่นี่นะครับยุงเยอะมาก แต่เช้าๆก็ มี บรรยากาศ กินกาแฟร่วมกัน นะครับ
ใครจะเอาน้ำอีกไหมคะ เดี๋ยวนี้เราจะเอาไปส่งมา
เพราะเมื่อคืนนอนกันไม่ค่อยจะหลับนะครับเพราะว่า ยุงเยอะมาก แม้จะกางมุ้งก็ตามแต่ไม่ทราบ ยุงเข้าไปทางไหน ก็เป็นวันที่สองแล้วนะครับซึ่ง เพื่อนสุพัฒน์เนี่ยเพื่อนหมอสุพัฒน์เพื่อนนายแพทย์สุพัฒน์เนี่ยต้องการที่จะมา พบ รัฐมนตรีอนุทินนะครับชาญวีรกูลซึ่ง เอ่อ เป็น รัฐมนตรี กระทรวงสาธารณสุขนะครับดูแล กระทรวงสาธารณสุขดูแลแพทย์ทั่วประเทศซึ่งทางเพื่อนหมอสุพัฒน์ เนี่ยต้องการที่จะ มาถาม ว่าเหตุผลกลใด ที่ย้าย นายแพทย์สุพัฒน์นะครับมีความผิดอันใดซึ่งตามข่าว เนี่ย เอ่อ ก่อนหน้านี้เนี่ยรัฐมนตรีเนี่ยก็บอกว่าคนดีเนี่ยไปอยู่ที่ไหนก็ได้ใช่ไหมครับ ก็อันนี้ก็เป็นข่าวทั่วไปนะ แต่ เมื่อสาม สามวันที่ผ่านมาเนี่ย รัฐมนตรีเนี่ยก็ไปพูด ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับว่านายแพทย์สุพัฒน์เนี่ยมีความผิดมหันต์ซึ่งเพื่อนหมอสุพัฒน์เพื่อนนายแพทย์สุพัฒน์เนี่ยก็สงสัยว่าความผิดอะไรความผิดมหันต์ก็อยากจะรู้ เพราะว่า คนในพื้นที่ ผู้ป่วย ในพื้นที่จังหวัดสงขลาอำเภอจะนะเนี่ยครับก็ รู้จักหมอสุพัฒน์เป็นเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งไม่ใช่เป็นแพทย์อย่างเดียว ก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง ค่ำๆกลางค่ำกลางคืนก็ลงพื้นที่ไปพบปะไปพูดคุย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้ นายแพทย์สุพัฒน์เนี่ยมีเพื่อนมีพี่มีน้องเนี่ย เยอะมากในพื้นที่เนี่ย ก็ รักเอ็นดู หมอสุพัฒน์นะครับ ซึ่งเป็นที่มาของการที่ เดินทางขึ้นมา ที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ก็ไป ที่ศาลากลางสงขลามาแล้วด้วย เพื่อไปถามว่าเหตุผลคนใดที่ ย้ายนายแพทย์สุพัฒน์นะครับ แต่ไม่ได้คำตอบ ทาง ศาลากลางสงขลาว่าอย่ามาเลย สงขลาศาลากลาง ขึ้นไปกรุงเทพโน่นไปถามที่กรุงเทพเพราะว่าในพื้นที่ไม่มีคำตอบให้ เพราะว่าต้องถาม ผู้มีอำนาจทาง เพื่อน หมอสุพัฒน์ก็เลยเดินทางขึ้นมากรุงเทพนะครับ ก็ดูท่าทาง ถ้าไม่ไม่ได้คำตอบเนี่ยน่าจะอยู่ยาวเนี่ยมีมุ้งมีเตรียมมาทุกอย่างนะครับ มี หม้อมีแก๊ส มีอาหารการกินมีปลาทูด้วย <laughs> ปลาทูทะเลจะนะครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ ยามเช้าวงกาแฟ ก็ถ้าไม่รักกันจริงคงไม่มานะครับ แบบนี้เพราะว่า มันทรมาน จะกินจะอยู่จะนอน ก็ แสนจะทรมาน เพราะว่าไม่ใช่บ้านเอง เข้าห้องน้ำก็ต้องต่อคิวกันยาว อาบน้ำก็ได้อาบบ้างไม่ได้อาบบ้าง เพราะต้องอาบ อาบที่สาย สายสาย สายแป๊บนะครับ สายยาง เวลาจะเข้าห้องน้ำก็ต้องต่อคิวกัน จะกินก็ลำบาก นอนก็ยุงเยอะมาก ก็นอนเนี่ยครับ นอนกันตรงเนี้ย อืม เมื่อคืน แถวนี้เนี่ยก็กางมุ้งกันนะครับ ก็เป็นตึกใต้ตึก กระทรวงสาธารณสุขนะครับ ตรงนี้ ใต้ตึกสำนักปลัด ตอนอนุทินก็น่าจะ ทำงานอยู่บนตึกนี้นะครับ แต่ได้ข่าวว่า จะไม่เข้ามาที่สำนักงาน สำนักปลัดนะครับ ก็คงมีงานเยอะ อืม ก็ว่ากันไป ไม่ได้ญาติไม่ได้พี่ไม่ได้น้องนะครับแต่ แต่เป็น เป็นคนที่ ชาวบ้านรักมาก เพราะว่าถ้าไม่รักกันจริงคงไม่มานะครับมาทรมานแบบนี้เนี่ยใช่ไหมครับ นี่คือบรรยากาศ ยามเช้าวันที่ วันที่เจ็ด วันนี้วันที่เจ็ดใช่ไหม วันนี้ที่เจ็ดที่แปด วันนี้วันที่เจ็ดที่แปด เจ็ดเจ็ดใช่ไหม ครับวันที่เจ็ดวันนี้วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็เป็นวันที่สอง โอ้กาแฟ <laughs> เป็นวันที่สองที่ เพื่อนหมอสุพัฒน์เพื่อนนายแพทย์สุพัฒน์มาปักหลักที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณครับเดี๋ยวถ้า มีกิจกรรมเคลื่อนไหวก็จะมาขึ้นไลฟ์ให้ได้รับชมให้ได้ติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากครับ อรุณสวัสดิ์ สวัสดียามเช้าวันที่เจ็ดเดือนกุมภาพันธ์เดือนที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
พี่น้องก็จะกินน้ำร้อนเลยมันก็เชิญครับน้ำร้อนหม้อที่สามต้มเลย
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวข้าวนี้เป็นข้าวเมื่อวานเพราะฉะนั้นตอนเช้านี้